샛 별。
ตั้งแต่ จี เจ อาร์ ครับผม
โอ้ตั้งแต่เด็กเลยครับแบบว่าเห็นในจอทีวีอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเป็นพี่ที่หล่อเท่มาตลอดครับผมฟังเพลงเขาตั้งแต่เด็กๆครับแล้วก็ทรงผมก็เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเป็นเทรนด์นะช่วงนั้นแล้วเราก็อยากจะไว้ตามเหลือเกินนะครับแต่ว่าช่วงนั้นเราต้องตัดทรงนักเรียนก็เลยเศร้าๆ
เริ่มร้องเพลงเพราะว่าชอบพี่กอล์ฟไมค์นะครับก็ รอดูคอนเสิร์ตอยู่นะครับ ผมตอนแรกผมร้องเพลงไม่เป็นเลยแล้วผมก็ไปฟังพี่กอล์ฟพี่ไมค์ผมซื้ออัลบั้มนี้ตั้งแต่อัลบั้มแรก แล้วก็อัลบั้มสองร้องไทยก็อยู่มาผมเห็นเขาตีลังกาแล้วอยากตีตามแต่ว่าทำไม่ได้ครับ ก็เป็น inspiration ที่ทำให้เราอยากเป็นศิลปินครับก็ขอบคุณพี่กอล์ฟพี่ไมค์มาก
มี ทรงผมละลากเขาเรียกอะไร ลากทรายเนี่ยเป็นคำพูดติดปากของเด็กในยุคนั้นเลยครับแต่ว่าแล้วก็การแต่งตัวด้วยที่มีความแบบเท่ๆ swag อะไรอย่างเงี้ยอยากจะอยากจะตัดอย่างนั้นบ้างเหมือนกันครับแต่ว่าก็ไม่มีโอกาสได้ไว้นะเพราะว่า นะเราช่วงนั้นเราประถมมันก็ต้องตัดทรงนักเรียนอย่างที่บอกไปเศร้า
จริงๆก็จริงๆก็มีนะครับผมผมรู้สึกว่าตอนนั้นเหมือนพี่กอล์ฟไมค์น่าจะเป็นตัวแทนของแบบแฟชั่นแบบที่เป็น culture ของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยที่เป็นแบบ streetwear ของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งบางอย่างอะทุกวันนี้คนก็ยังหยิบมาใส่อยู่อะพวกกางเกงแบบใหญ่ๆ baggy jeans ใหญ่ๆแล้วก็ใส่แบบเสื้อกล้ามเล็กๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็น iconic มากๆพี่กอล์ฟพี่ไมค์เป็นคนนำเทรนด์ทรงลากไซ
หรือว่าเวลาเราเข้าร้านตัดผมเราเคยเห็นรูปกอล์ฟไมค์
สุดๆเคยเห็นครับเคยเห็นครับ
สุดยอดแล้วครับผมจะไปกับแม่ครับ เดี๋ยวเจอกันแน่นอน
ดีใจครับมันเป็นความแบบความคิดถึงในวัยเด็กเหรอแบบว่า nostalgia เออหวนหวนนึกถึงเออแล้วเราก็อยากไปคอนเสิร์ตพี่เขามากๆ
จริงๆผมรู้สึกว่ามันมันเร็วมากอะนะครับหมายถึงว่าแบบด้วยด้วยความที่ตั้งแต่เราติดตามพี่กอล์ฟไมค์มาจนพี่พี่กอล์ฟก็ไปทางของพี่กอล์ฟพี่ไมค์ก็ไปทำงานที่จีนอะไรเงี้ยจนแป๊บๆมามันสิบสี่ปีแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอครั้งนี้เป็นครั้งที่เขาจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งผมก็รู้สึกว่าเออผมผมดีใจในฐานะแฟนแล้วกันครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะไปดูที่ Impact ครับ
สอง ธันวาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ขายบัตรแล้ววันนี้ที่ The Concert